กำลังย่างมานะครับ ใส่แว่นตาเหลืองนะครับ แว่นตาเหลืองบ่ครับ มีอีหยังครับ เห็นแวบๆ นะครับ นี่นะครับ เฮาขึ้นมาเฮาสิพาบรรยากาศข้างบนนะครับ สูงนะครับ เสียววืบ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 นะครับ นี่ ก่อนนั้นเฮาก็สิพาย่างรอบๆ ก่อนนะครับ นี่ ย่างรอบๆ ไปนะครับ นี่ก็เฮา ตรงที่เฮามันย่างรอบๆ ทางใต้ให้เบิ่งนะครับ เฮาก็สิพาย่างรอบอีกนะครับ รอบข้างบน รอบทางใต้แล้วนะครับ ถ่ายเบิ่งบรรยากาศนะครับ ผู้ใดมาก็ต้องขึ้นนะครับ อย่าว่าขี้คร้านขึ้นนะครับ ขึ้นมาเบิ่งนะครับ ขึ้นมาไหว้พระนะครับ เพื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิได้คุ้มครองนะครับ ภายภาคหน้านะครับ สิ่งใดบ่ดีกับเพิ่นก็สิซอยนะครับ แนวใดบ่ดีมาไหว้ขอเพิ่นนะครับ ต้องเฮ็ดตัวดีๆ นำเด้นะครับ <laughs> เฮ็ดตัวบ่ดีเพิ่นก็ซอยบ่ได้นะครับผม ทุกอย่างก็อยู่ที่ตัวเฮาเองนะครับ นี่นะครับ ขึ้นมาก็สิมีเจดีย์รอบนะครับ สี่เจดีย์นะครับ เจดีย์รอบสี่เจดีย์ แล้วก็มีเจดีย์ใหญ่ทางกลางนะครับ สมัยโบราณเพิ่นก็เก่งนะครับ ขนาดอันอุปกรณ์เครื่องมือเพิ่นบ่ทันสมัยคือซุมื้อนี้นะครับ คันเพิ่นสิอันพัฒนาคือซุมื้อนี้ เพิ่นย้านแม่นสร้างใหญ่กว่านี้นะครับ เหมือนพีระมิดนะครับ พีระมิดอยู่อียิปต์ เพิ่นบ่ฮู้สร้างได้จั่งใดนะครับ ก้อนหินบักใหญ่นะครับ แต่บ่เคยไปนะครับ เคยเบิ่งในโทรศัพท์คือกันนะครับ ต้องไปนะครับ สักครั้งนะครับ เพื่อดังคือเขานะครับ มีเงินไปก็จั่งสิไปนะครับ คันมีพี่น้องนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ หลายๆ ก็สิมีเงินไป ก็สิถ่ายให้เบิ่งนะครับ สักครั้งก็อยากไปอยู่นะครับ มรดกโลกแห่งวัฒนธรรมนะครับ ของคนสร้างนะครับ หลังจากนั้นเราก็สิพาย่างลงไปนะครับ เลาะล้อมเสร็จนะครับ นี่ ผู้สาวทางขวานี่ก็งามนะครับผม เว้าดังบ่ได้นะครับ เดี๋ยวเพิ่นได้ยินนะครับ เพิ่นก็จับกระเป๋าอยู่นะครับ บ่มีคนอันพายกระเป๋าให้บ่นะครับ มาวัดนะครับ บ่แม่นมาจีบสาวนะครับ ไปต่อนะครับ ลงนะครับ หลังจากนั้นสาวเกาหลีสองสามคนยังบ่ไปไสอยู่นะครับ ผมเลาะจนรอบอยู่นะครับ เพิ่นก็ถ่ายรูปนะครับ เพิ่นก็มาชมศิลปะแบบพุทธนะครับ พุทธนิกายบ่ครับ นี่ นี่นะครับ ขอถ่ายก่อนออกไปก่อนนะครับ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับ เฮ็ดหยังก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ นี่นะครับ มีสาวย่างเข้ามาอีกนะครับ อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศทางหน้านะครับ เฮาก็สิออกไปแล้วนะครับ โอ้ย เสียดายบ่ได้เข้าอันวิหารนี่นะครับ เริ่มแรกก็นึกว่าเข้าบ่ได้นะครับ นึกว่าเต็ม เพิ่นบ่ให้เข้านะครับ เห็นคนย่างเข้าไปอยู่นะครับ หรือว่าเพิ่นบ่ให้เข้าก็บ่จักนะครับ มื้อนั้นผมก็เออเลอนะครับ ไปหลงทางก็ว่าซั่นหนึ่งนะครับ ซ้อนหน้าซ้อนหลังนะครับ ขนาดมื้อนี้ไปสอบใบขับขี่ก็ยังขึ้นรถไฟกลับไปกลับมากลับไปกลับมา สุดท้ายก็ได้ไปแท็กซี่นะครับ แท็กซี่จบทีเดียวนะครับ บอกเพิ่นฮอดหม่องกึกนะครับ คันเฮาไปรถไฟเฮาบ่ฮู้จักทางนี่ก็ยากนะครับ ก็ต้องถามเพิ่นนะครับ อันนี้ก็เป็นใบเสมานะครับ อยู่ทางหน้าก็สิมีใบเสมาเนี่ย หันหน้าใส่ โอ้ หันหน้าหันหลังก็เริ่มงงแล้วนะครับ นี่นะครับ เฮาก็สิได้ไปแล้วนะครับ พ้อกันอยู่วัดใหม่นะครับผม สาธุนะครับ วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ นี่ บรรยากาศแม่น้ำทางหน้านะครับ บันไดทางเข้านี่ก็สิมีสองฝั่งนะครับ ไว้มีโอกาสนะครับ ไว้มีโอกาสพ้อกันใหม่นะครับ วัดใหญ่ชัยมงคล สาธุครับ